ซองนี้สั่งขึ้นมาเพื่อทันผู้สมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไงเด้อแ์้วสวัสดี่ันผู้สมหลายคนให้ความสนใจเกี่ยวกับเงินกีบเปล่าโดยเฉพาะเมนค้าเงินกีบเปล่าที่ว่ามีการตกต่้ถือเปรียบเทียบใช้เงินดอนลลาร์หรือว่าเงินของจีนเงินบาทไทย ก็ถือว่าเงินกีบเล้าถือว่าเป็นเงินที่ขวัญขังว่าเฟอถเรียบเทียบเสร็จสกุลเงินเรานั้นมันเป็นหย่อนยั้งกระแท่หลายๆคนกับต่างคำถามว่าเหตุใดเงินกีบเล้าจึงอ่อนค่าลงเงินกีบขาอ่อ,อนค่าลงแน่นอนนักธุรกิจเจ้าขาขายก็หันเปลี่ยนเอาเงินบาทเป็นทีตังในการสัมลาใส่ใจพอคิดว่าเงินบาทเป็นเงินที่คงที ละเพื่อเวลาใส่ใจจะบพ่ให้มีการรุดทุนในการสื่อเครื่องสื่อของมาจากประเทศไทยนั่นเองแต่ทันนันีริคัเจ้าเองก็จะมาร่วมเกี่ยวกับเรื่องเงินกีบเล่าดอยคาย่อนเหตุผลอย่างเข้ามาฟังเบื่องบทค่วมจากเรลาพัฒนาน้ำกันเงินกีบเล่าดอยคาพราะปัญหาขาดความเป็นเจ้าปัญหาเงินกีบออนคาแม่ดืมเป็นมาหลายปีหรือว่ามาหลายทศวรรษแล้ว สาเหตุก็ย่อนในประวัติศาสตร์ผ่านมาคนล่าประเทศหลาวของพวกเฮาส่วนใหญ่เป็นประเทศที่มีกําลังสื่อขายหลายกวัวกําลังการผลิตหมายความว่าคนล่าเฮาเป็นคนหมักสื่อหลายกลัวหมักผลิตเพื่อเป็นสินค้าที่หลากหลายส่งขายไปยังต่างประเทศยกตัวอย่างในหลายหอยปีผ่านมาประเทศล่าของพวกเฮามีการอาศัยแต่สินค้าของประเทศไทยเป็นหลัก จนวาประเทศล่าเขาพวกเฮากลายเป็นตลาดจำหน่ายสินค้าไร้หง่ให้ประเทศไทยในเมื่อบ่บมีการผลิตสินค้าที่หลากหลายเพื่อส่งออกไปขายอยู่ต่างประเทศแล้วก็ยังเหตุให้การนำเข้าสินค้าจากภายนอกหลกว่าการส่งออกสุดท้ายมากก็มีการขาดดุลย่างลวงไหลลังที่เคยมีและเคยเห็นในหลายปีผ่านมานี่คือเหตุผลหนึ่งที่เหตุให้เงินกีบอ่อนคา ส่วนเหตุผลที่สองก็เมนหยดคุณเล่าเขาเองพากันไปนิยมส้มสอบเงินตาต่างประเทศเกินไปโดยเฉพาะเป็นเงินบาทไทยกับเงินอลลาสหรัฐอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่แน่นอนอย่างปฏิเสธว่าได้่าในเมืองเงินกีบล่าออนคาไพกบโกบยาขบข้องส้มใส่หยดนมันม,มีความหมั่นคงสิ่งที่แสดงให้เห็นอย่างประจักษ์ตาในการขายอยู่ภายในประเทศนั่น มีบางประเภทสินค้าแมนมักขายเป็นเงินบาทหรือเงินดอลลาร์สหรัฐเซนว่วาขายดินขายรถย่ตนขายง่วขายคยั้วล่ามไปหอดขายเป็ดขายไก่และขายสินค้าประเภทอื่นๆอีกหลายอย่างและเมื่อบริมานี่ในโอกาสไปเยี่ยมยามบริษัทรถไฟความไวสูงลาวจีนของฐานห้องนายกอมนตรีซอนไสซีพันดอนขณะนำบริษัทดังกล่าว ก็ขอนออุญาตจำหน่ายปีโดยสารเป็นเงินตาต่างประเทศนี่ก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขายังบมีความหมั่นใจในคุณค่าของเงินกีบนี่คือสองสาเหตุหลักที่เหตุให้เงินกีบเรลานับมือนับออนคาในห,หลายศวรรษที่ผ่านมาหากตั้งใจโจทย์กันว่าพวกเขาจะเกลีไดกันแน,น่ใดเพื่อเหตุให้เงินกีบของเราแข็งคาแน่นอนปัจจัยหลักๆนั่น มันก็มีอยู่ว่าปราะชส,ะส่วนเล่าต้องหันเปลี่ยนแนวคิดขี่ขานมากง่ายแนยวคิดเอื่อยอิงหันมาเป็นคนขยันรุมันขยันเพียนเหตุการณ์ผลิตเพื่อเป็นสินค้าส่งออกให้ได้ร้ายพอโอกาสได้มาถึงแล้วตลาดจำหน่ายสินค้ากศิกรรมวุชสาหกรรมหลายประเภทของเราเเฮาแมนโซปวจีนและยังมีประเทศอื่นๆในผาคผื้นแลในโลกอีกด้วย นับตั้งแต่สินทั้งรถไฟควงไ้สูงเหล้าจีนก็ส้างสำเร็จและเปิดบริการเป็นต้นมากได้บังคับให้คนล้าเฮาให้ฮู้เจกตาใสจะกลายเป็นคุณรุมันแล้วก็จะส้างเงินไขให้พระสนเนลาาทั่วประเทศพทีความหางมีถ้าทุกคนตื่นตัวมาผลิตเพื่อส่งออกไข้ร้ายขึ้นโดยเฉพาะเป็นผลิตสินค้าที่ซ้มอาจผลิตได้ในอดากน้นกันยังมีสินค้ากติกรรมที่ทั้งซบนจีนลอถาหับสื่ออยู่ เซนวามั่วต่างหาเซนโตแต่ว่าในความเป็นจริงในปัจจุบันนี้เฮาโกตอบสนองถึงหาเซนโตตัวปีให้โซปจีนบ่ได้ฉะนั้นยังมีอีกเครื่องกิจกรรมหลายอย่างทหารผู้ที่ประกอบการทางาการกิจกรรมด้มีการขยายกิจการขึ้นตืมหรือว่าผู้ที่กําลังมีความคิดว่าจะเห็ดยังดีมีถึนอยู่แต่่บู้จะเห็ดหยัง ก็ลองให้ความสนใจมาเหตุเกี่ยวกับทงงางนานกสิกรรมบางตืง่นมามันจะมีผลกำไรในอนาคตอย่างมากมายเพียงใดส่วนปัจจัยอันใหม่ในปี2021การค้าขาออกของเราเฮากับต่างประเทศเกินดุล1น0 0ล้านดอลลาร์สหรัฐสพาปี2 0 2 2เพียงเดือนมื่ก่อนเดือนเดียวเกินดุลไปแล้ว41ล,ล้ลานดอลลาร์สหรัฐนี่คือสัญญาณบอกและเตือนว่าเงินกีบเล้าของพวกเฮ้าพ่วมจะหวนคืนมาแข็งคา ถาทุกค้นผมเจกันหักศาสและพัฒนาสรุปความแล้วอยู่ในประเทศเล่าเฮาการผลิตเพื่อส่งออกมมนยังมีขีดจำกัดมมนยังมีน้อยถับเปรียบเทียบใ่ตลาดโลกถ้าเปรียบเทียบใ่ตลาดเพื่อนบ้านและถ้าเปรียบเทียบใสในความมีของตงการของสินค้าที่เฮาสามารถผลิตและส่งออกไปขายต่างประเทศแต่ว่าพ้งกันขามเฮาพัดนำสินค้าเขามาในประเทศหลยกว่าการส่งออก อันนี้ถือว่าเป็นสาเหตุหลักๆที่จะเหตุให้เงินตราของเราเฮาแม้มีการอ่อนค่าในเมื่อเวลาเฮาซั่งซื้อสินค้าจากต่างประเทศแน่นอนเฮาก็ตกใจเป็นเงินตราต่างประเทศเพื่อว่าจะชำระเกี่ยวกับสินค้านั้นจะสำหรับบทความนี้ว่าว่าคงจะมีผลประโยชน์บ่้ายกันหน่อยให้กับสังคมเราเฮาเพื่อเหตุองไรจะให้เฮามีการผลิตไร้ แล้วก็วส่งออกหรือว่าจำนายอยู่ภายในประเทศตนเองแน่นอนถ้าเขาผลิตแล้วเขาต้องควรผลิตสินค้าที่มีคุณภาพในมาตรฐานและก็จำน่ายในราคาที่สมเหตุสมผลส่วนผู้บริโภคคนเล่าก็ควรนิยมคาของผลิตภัณฑ์เล่าให้เพิ่มขึ้นเพื่อจะเป็นการตอบโจทย์เพื่อจะเป็นการส้างความคิดเพื่อจะเป็นการกระตุน้นซุบยู่ให้คนลาเหาเองมีการผลิตลายขึ้นแน่นอนว่าถ้าหากคนเล่าเฮาร่วมคิดร่วมใจกัน เหตุสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็คงจะบวเนื้อความพยายามเป็นแน่นอนขอบคุกขอบใจชาการติดตามรับชมสัมัดีขอบใจที่ทานติดตามรับชมขอบใจที่ทานกด s b s c r i b e YouTube ขอบใจที่ทานกดติดตาม Facebook Page กินหน่อยช n e ล